สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox map World of Stand เนี่ยนะ เป็นเกมหา ไปเกมฟาร์มแหละ เริ่มมาผมเจอกล่องอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เก็บไปแล้ว แล้วผมก็ได้ stand ฟรี ดอก เพื่อความแฟร์เราไปทำ เราไปทำ quest ปกติดีกว่า มานี่เลยไอ้บอท มานี่เลย จ้า มันก็เหมือนมันก็คล้ายๆ Blox Fruits แต่เพียงแค่มันจะมีบล็อก กับ skill แล้วก็ไม่รู้ มาไทยมา นี่แน่นี่แน่พุ่งไปต่อย อาจจะแหลกๆหน่อยนะ เพราะไม่มีเฟิร์ส วี ไอ พี เจ็ดสิบห้า Robux อันนี้ก็คือรหัสแมวผม โอเคเลยอีกตัวหนึ่งบอกเลยทำ quest นี้จนชิน ไม่เคยตายสักรอบ แต่ยกเว้นตอนที่เราโดน combo นะ ลากมาหลายๆตัวก็จะมีโอกาสตายสูง ถ้าเล่นในโทรศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเล่นในคอม กดคลิกธรรมดาก็คือตายได้ แต่ผมไม่รู้เล่น stand ในคอมทำไง เฮ้ยมานี่เลยเจาะโล่เลยละกัน โอเค เรามาฝึก stand กันว่าเราจะได้ stand อะไรนะคะ เอาเลยทำไมต้องหันหลังด้วย stand เลยนะ เป็น stand ดาบ เราไปหาสวนดีกว่าคนคนคนทำสวนเพราะเราจะได้ผลไม้ ถ้าแต่งตัว ถ้าแต่งตัวเป็นโฟโลใช่เลยโฟโลดาบเดียว เฮ้ยเพื่อน เอายอมกด refresh ตัวเองเลยเหรอ เรามาตัดหญ้าให้คนนี้ดีกว่าเราจะได้เปลี่ยน stand กัน มั้งนะ มันเป็น stand ระดับกาก common ใครได้เป็นก็ถือว่าโหดอยู่ เอ้ยทำอะไรผมเนี่ย เข้ามา โอ้โห อันหนึ่งได้ถึงสอง ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ขอบคุณสำหรับผลไม้ ก่อนไปคุยแล้วก็เปลี่ยนสแตนกันหน่อยละกัน เสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงยำยำยำ น่าจะกลางแน่นอนเลย อุ้ยดีอยู่ดีอยู่ดี ตอนตอนจะ เวลามันใกล้ตายมันจะเปลี่ยนอันติ ต่อด้านล่างก็คือ skill แต่ทำไมไม่มี ulti ต้องใช้ ulti ไปก่อน โอเค และตอนนี้เราก็กำลังไปทำ quest แถวนี้ฟูนเยอะกันเหลือเกิน ประสบการณ์หนึ่งร้อย กรุงลอนดอน เริ่มมาหาน้ำสีแดง ถ้าเจอน้ำสีแดงเราก็ให้มันได้ แต่ถ้าใครใครไม่มีน้ำแสดงว่าบั๊ก เราต้องเก็บตามด้วยนะ เอออย่าอย่าพี่พี่พี่ อย่าเปิดนะ คนจะทำ quest เนี่ย ไม่ใช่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  สีไม่ใช่สีที่มันชอบ มันต้องเป็นสีแดงเท่านั้น ไม่รู้อะ ก็ ก็มันชอบสีแดง เล่นมาประมาณห้าสิบกว่าตา มันเอาแต่สีแดง ทำไมตรงนี้ไม่มีน้ำ ไม่เป็นไร เออ ใครวะ โอ้โห นำนำนำต่อหน้าคนล่าค่าหัว เอาเว้ย เอา น้ำหาย เอาลองคุยกับมันก่อนละกัน เนี่ยน้ำมันหายทุกคน ดูดิน้ำหาย ก็เมฆช่วยฉัน โอ้โห หายจริงนะ ขอออกเกมเข้าใหม่แป๊บ ผู้ชมครับช่วยผมด้วยติดบั๊ก ไม่มี skill ให้กด เออเฮ้ย โอเค โอเค คลิปนี้มีเพียงแค่นี้แหละ ต้องออก ต้องออกรหัสใหม่